ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกอย่างแห้งค่ะซ้อเขียวกะเร่งรีบไปทำคลิปข้างนอกมากะ ทำธุรกิจส่วนตัวไปนำเนาะค่ะเนาะซ้อเขียวกะไปบีบเอ็นนอกสถานที่ค่ะเอ่อช่วงนี้เริ่มมีลูกค้าโทรเข้ามาไปบีบเอ็นนอกสถานที่แล้วเนาะค่ะเนาะรู้สึกว่าจะเป็นช่วงๆเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ช่วงนี้ ซ้อเขียวกะบ่ค่อยได้ไปนำทีมงานค่ะเพราะว่า ซ้อเขียวกะมีงานส่วนตัวอยู่เนาะค่ะเนาะทำธุรกิจส่วนตัวรับบีบเส้นจับเส้นจับเอ็นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะไผเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นกับเอ็นนี่เอิ้นซ้อเขียวได้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ซ้อเขียวกะไปถ่ายคลิปมากก็ได้มาหลบฝนอยู่บ้านน้องสาวค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกะมานั่งลงคลิปมา อ่า ทำสูตรเลขให้พี่น้องฟังเด้มื้อนี้ซ้อเขียวมีสูตรเลขดีๆมาให้พี่น้องฟังค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ซ้อเขียวกะคนติดตามก็ยังบ่ทันได้ฮอดพันเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะยอดวิวการดูกะ บ่ทันได้เข้าการผ่าน เปิดสร้างรายได้อยู่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะซ้อเขียวก็อยากลูกแน่ยามมื้อเช้าซ้อเขียวก็ไปวัดกว่าจะออกจากวัดก็สามโมงเนาะค่ะเนาะสามโมงเช้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกว่าจะเสร็จภาระทั้งวัดเนาะค่ะเนาะก็มาพาลูกพาเต้าไปโรงเรียนอีกเนาะค่ะคนน้อยยังสี่ขวบอยู่จ้ะ ค่ะก็เลย ออกปานซาแน่ถ่ายคลิปซาแน่ไปนำทีมงานบ่ทันค่ะ เอ่อ ถ้าไปท่านซ้อเขียวก็ไปนำทีมงานอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ภาคหลังมานี่ซ้อเขียวบ่ได้ไปเพราะว่าซ้อเขียวติดงานบีบเส้นจับเส้นนอกสถานที่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะจังใดก็ มา ติดตาม ดูสูตรเลขสูตรเด็ดมื้อนี้ซ้อเขียวจะให้สูตรเลขอ่าโตดับ แล้วก็ สูตรเลขของ ตัวที่ว่ามันต้องมาแน่นอนเนาะค่ะเนาะในงวดนี้ค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีมากค่ะเพิ่นให้สูตรเลขมาเนาะค่ะเนาะให้ไปเผยแพร่บอกพี่น้องเพิ่นนำแน่ว่าซั่นค่ะกะซ้อเขียวก็เป็นคนบ่แพงสูตรในเมื่อเพิ่นเจตนารมณ์แบบนั้นเฮาก็ต้อง สื่อเจตนารมณ์แบบนั้นให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะซ้อเขียวเป็นคน บ่เก่งเรื่องเลขเรื่องเบอร์หรอกค่ะแต่ว่าการที่ได้ซ้อเขียวได้มาทำคลิปแบบนี้แล้วซ้อเขียวก็ต้องศึกษาทางด้านนี้ให้มากที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะเดินเดียวบินเดียวค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะไปตามสไตล์ของเจ้าของไปเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> จึงได้ก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนซ้อเขียวให้ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ซ้อเขียวแน่เพราะได้มีกำลังใจเลี้ยงลูกหน่อยน้องพุทโธพาโชค นะคะ อ่าเพจน้องพุทโธพาโชคค่ะน้องพุทโธ เอ่อลูกชายหล่าที่ บอกเลขถูกอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ อยากรู้เลขน้องพุทโธกะเข้ามาติดตามช่องซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าซ้อเขียวสิบ่ค่อยจะบ่ค่อยได้ไปออกคลิปช่องอื่นค่ะเพราะว่าช่วงนี้ห่างจากเพื่อนๆในทีมงานบุญพารวยเนาะค่ะเนาะก็เลยออกมาอยู่ แต่ตัวเองสักก่อนสักพักหนึ่งพอ มีเวลาค่อยจะไปนำทีมงานค่ะช่วงใดที่ ไปจุดสำคัญหรือว่าวัดปางสีซ้อเขียวกะ <coughs> จังคอย ไปนำทีมงานค่ะอย่างเช่นวัตถุมงคลเนาะค่ะเนาะวัตถุมงคลค่ะมาค้ามาขายเสน่ห์มหานิยมเนาะค่ะเนาะหรือว่า มักจังใดกะ ติดต่อซ้อเขียวเขามาได้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะอยากได้แบบใด มัก วัตถุนิยมแบบใดกะ โทรมาปรึกษาซ้อเขียวได้เดี๋ยวซ้อเขียวให้คำแนะนำเนาะค่ะเนาะว่าควรจะเอาตัวใดไปติดโตเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวไปดูตัวเลขตัวเบอร์กันเนาะค่ะเนาะ ลาสูตรหลักสูตรที่ซ้อเขียวจะเอามาเผยแพร่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็ไปติดตามกันเมืองเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาฮอดหลักสูตรแล้วเนาะค่ะเนาะซ้อเขียวก็จะได้ทำการ เฮ็ดสูตรเลขให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเอาหยังมาจากไสเนาะค่ะเนาะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้อง ขีดเส้นสะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะตีตารางเส้นสะก่อนค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะซ้อเขียวจะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดมา ขีดลงมาสองเซนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ ขีดลายนี้อีกเนาะค่ะเนาะอ่าลายขวาง สองเส้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ลายขวางสองเส้น ค่ะ แล้วก็ <coughs> มาเฮ็ดสูตรทะแยงมุมค่ะ อ่าทะแยงมุมเนาะค่ะเนาะ ทะแยงมุมทะแยงมุมค่ะ ทะแยงมุม ค่ะ นี่แหละ
พ่อ
ค่ะทะแยงมุมค่ะ
วันนี้น่าฝนตกแห้งวะ แห้งวะ
ทะแยงมุมเนาะค่ะเนาะ อ่า เราก็เริ่มจาก หลักหน่วยเนาะค่ะเนาะที่เลขมันออก ไอ้สามตัวบนเนาะค่ะเนาะมันจะมา สองศูนย์สองเนาะค่ะซ้อเขียวจะเริ่มจากที่ว่า หลักหน่วยของเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มันมีศูนย์เนาะค่ะเนาะมีสองค่ะ ศูนย์สองค่ะศูนย์ สองเริ่มจากศูนย์สองค่ะ ไล่มาขวามือค่ะ สามเนาะค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ <coughs> เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะ ดูชัดเจนไหมคะพี่น้อง เอฟ ซี คะค่ะ <coughs> หลังจากนั้น ค่ะหลังจากนั้นเท่ากับมาเบิ้งเลขดับเนาะค่ะเนาะเบิ้งจาก ตัวเลขที่มันทะแยงมุมกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะ ถ้าตัวใดเป็นตัวทะแยงมุมตัวนั้นคือตัวดับค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะ อ่าซ้อเขียวจะเริ่มต้นจากที่สองเนาะค่ะ สองนี่มันจะทะแยงมุมตรงลงมากตรงกับเลขเก้าเนาะค่ะอ่ะซ้อเขียวจะเขียนตัวดับให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวดับค่ะ ตัวดับ อ๋อเขียนผิดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ตัวดับ ค่ะ ตัวดับจะมาคู่กับ สอง เก้าเนาะค่ะเนาะ ตัวดับ ค่ะแล้วก็ สามแปดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สาม แปดค่ะ แล้วก็จะมาตัวที่ สี่ศูนย์ค่ะ สี่ศูนย์นะคะ ค่ะ แล้วก็จะไล่ลงมาที่ห้าสองค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ห้า สอง ค่ะไล่ลงมาอีกก็เป็นหกมันตรงกับหนึ่งก็คือหกหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ หกหนึ่งค่ะ เจ็ด ทะแยงมุมกับอะไรเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเจ็ด สามค่ะ อ่าหมดหรือยังคะหมดหรือยัง หมดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะหมดแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะก็ได้เป็นตัวดับออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหางค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ตัวดับได้มาหกหางค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะจับคู่กันแล้วตัวดับมาหกหางค่ะเดี๋ยวจะมาเบิง ตัวเลขที่ บ่ดับเนาะค่ะเนาะ ตัวที่ไม่ดับค่ะจังได้กับมาค่ะอ่าตัวที่ออกแล้วกันเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่า ตัว ที่ ออก อ่าจับคู่ออกเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จับ คู่ ออกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อ่า ตัวนี้นี่ตัวข้างบนนี่คือจับคู่ดับเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ จับ คู่ ดับค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ อ่าตัวที่จับคู่ออกนี่ เดี๋ยวให้ซ้อเขียวขีดเส้นก่อนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะพี่น้องจะได้เห็นอย่างชัดเจนค่ะตัวนี้คือจับคู่ดับเนาะค่ะเนาะขีดเส้นไอตัวดับนี่ นี่ซ้อเขียวเขียนอยากบ่ชัดเจนไปไหนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขียนผิดตัวค่ะก็เลยจับคู่ดับค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กับตัวเดียวกันเนาะค่ะซุ่ม อยู่ด้านบนนี่เนาะค่ะเนาะค่ะจับคู่ดับ ค่ะส่วนตัวข้างล่างก็คือจับคู่ออกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ งวดวันที่สิบหกนี้เนาะค่ะเนาะ จับคู่ออกค่ะ ค่ะจับคู่ออกมี จะมีสองสามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะสองสาม มาก่อนเลยสองสามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ สอง หนึ่ง นะคะนะ อ่า คู่อย่างนี้นะคะอ่าสี่ห้า นี่ค่ะสี่ห้าลงมาอย่างนี้นะคะ สี่ ห้าค่ะ ก็หกเจ็ดค่ะ หกเจ็ดไล่ลงมาอย่างนี้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะแล้วก็ไล่ลงมาเจ็ดแปดค่ะ เจ็ดแปดมาไล่นี่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแล้วก็ แปดเก้าค่ะ แปด เก้า ค่ะแล้วก็มาเก้าศูนย์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง อ๋อ สองสาม สองหนึ่งอ๋อ ค่ะ มันจะมาแบบนี้นะคะเก้าศูนย์แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสอง อ่า สองสามสองสาม แต่นี่คือซ้อเขียวจับ ตัวให้นะคะแต่ จับตัวให้หมดเลยแล้วซ้อเขียวจะมาวงกลมให้นะคะว่าตัวไหนมันจะมาแน่นอนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมีไม่กี่ตัวนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ค่ะตัวที่ซ้อเขียววงกลมให้คือตัวที่จะมาเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ ห้าหกเนาะซ้อเขียวลืมเขียนเนาะค่ะเนาะห้าหกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ห้าหก ห้าหก ค่ะจับคู่มาทั้งเบิดแล้วซ้อเขียวก็ได้เก้าแปดอีกตัวหนึ่งเนาะ เก้าแปดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่มาเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะโตที่บ่ได้วงกลมนั่นคือบ่แม่นเนาะค่ะเนาะเพียงแต่ว่าซ้อเขียวจับคู่ไล่ลงมาให้เบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แต่ตัวที่มันจะออกจริงๆก็คือ สอง สาม แปด เก้า ห้า หก หนึ่ง สองเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะก็เป็นตัวเลขที่ บ่เยอะค่ะพี่น้องแค่สี่หางเองเนาะค่ะเนาะ ส่วนข้างบนนี่คือ สามารถมาได้ทุกตัวค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะซ้อเขียวกะ มีตัวเลขตัวดีสูตรเด็ดสูตรดีมาให้พี่น้องเบิ่งโดยที่ว่า บ่พลาดเนาะค่ะสูตรนี้นี่เพิ่นแพงมากๆเลยนะคะแต่ว่าซ้อเขียวนี่ไปขอเอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ไปขอเอานำเพิ่นค่ะเพิ่นก็มีน้ำใจให้มาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเพิ่นเลยว่าเอาไปแล้วก็ ไปบอกพี่บอกน้องนำแน่เด้อว่าซั่นเนาะค่ะเนาะซ้อเขียวก็เลยเฮ็ดตามเจตนารมณ์เนาะค่ะเนาะเจตนารมณ์ ของ อาจารย์เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาเฮาก็ต้องมาเผยแผ่ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะจังได๋ก็ขอให้พี่น้องนำไปใช้ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะคันบ่เข้าใจจังได๋ก็โทรมาถามซ้อเขียวใหม่ได้เนาะค่ะเนาะอ่า เอาไปลองทำเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ว่ามันจะถูกต้องคือซ้อเขียวว่าบ่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวซ้อเขียวจะมีหลักสูตรอีกเยอะแยะมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จังไดก็ มา สรุปตัวเลขกันดีกว่านะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวซ้อเขียวจะสรุปตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะอ่าซ้อเขียวได้เฮ็ดสูตรให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะจับสูตรให้ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแล้วเนาะค่ะอู้พัดลมกับพัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะอ่าจับสูตรให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง ค่ะอ่าชอบกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะเนาะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อ เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกหกสูตรเลขดับและตัวต้องออกต้องมาแน่นอนเนาะค่ะต้องมาแน่นอนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะซ้อเขียวกะได้นำ หลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะหลักหน่วยศูนย์ สองเนาะค่ะเนาะไหลมาจากการตีตารางเนาะค่ะเนาะเส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเส้นเนาะค่ะเนาะถ้าแยงมุมกันซ้อเขียวก็เริ่มจากที่ว่าศูนย์ สองค่ะไล่สามขวามาตามเส้นเนาะค่ะสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไอ เก้าสิบ ก็เป็นเลขศูนย์หนึ่งสองสามเนาะค่ะเนาะไล่ไปแล้วก็ จับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวก็ได้จับคู่ให้แล้วนะคะ จับคู่ตัวดับเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มาแล้วค่ะมันบ่มาแน่นอนเลขงวดนี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คือสอง เก้า สาม แปด สี่ ศูนย์ ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด สามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ส่วนตัวที่จับคู่ออกนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวกะ ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะอ่า ตัวจับคู่ออกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ ซ้อเขียวจับให้ครบหมดคู่โตแต่ซ้อเขียวไปเน้นที่สองสามแปดเก้าห้าหกและหนึ่งสองค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สี่หางนี่ มาแน่นอนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะชอบก็จัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆค่ะกะแคปหน้าจอไว้ค่ะซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆที่ติดตามช่องซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ